สวัสดีครับผม เดี๋ยว คลิปนี้ก็จีพาไปเที่ยวสุรินทร์คือเก่านะครับ กับ อีซูซุ ตัวยูโรไฟ ตอนนี้จอดอยู่ไทยอ่อยนะครับได้น้ำมันแล้ว เดี๋ยว พาพี่น้องไปเที่ยวสุรินทร์นะครับถิ่นช้างช้างใหญ่โอ้ ลานจอดไทยอ่อยนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับ อยู่กับ วัยรุ่นไวไฟคือเก่านะครับ สายงานน้ำมันของเรานี่ เดินทางออกต่างจังหวัดนี่ ขับ รถนี่ขับคู่นะครับบ่ได้ขับเดียว มาเมืองทักษะ อ่าคู่กะแต่ละคนนะครับ อ่าก็มาเมืองทักษะคู่กะผมก็ได้นะครับ การขับ รถหนัก เป็นอีซูซุ ตัว ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวยูโร ยูโรไฟ ระบบ คันเร่งไฟฟ้า กับ เทอร์โบคู่นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนมกรานะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้เรากำลัง สิออก จากไทยอ่อยนะครับ เศร้าหนาวแล้วนะครับอยู่ชลบุรี บางสองสามมื้อน่ะหนาวน่าสิหนาวทั่ว ทั่วประเทศ แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศไออากาศแถวชลบุรีเริ่มเริ่มจะเข้าปกติ เย็นเริ่ม เริ่มหนาวลงนะครับ เส้นเขาตะแบกครับ เดี๋ยวมาลุ้น คนละครับ ดัน รถหนักขึ้นเขาตะแบกเป็นยังไง มาเมืองการเปลี่ยนเกียร์ นะครับผม ว่า จะเป็นยังไงเนี่ย เกียร์ยังเนี่ย
สี่ห้า
เกียร์หา ตอนนี้เกียร์หานะครับ สี่ครับ ทำเป็นเลนนะครับเขาตะแบกนี่ก็ซ้ำเขาลูกหนึ่งขึ้นกันนะ <laughs> รถ ซ้ำเขาลูกหนึ่งขึ้นกันนะครับรถหนักนะ ตอนนี้ เกียร์ซี่นะครับ เกียร์ซี่ หาได้บ่หาได้บ่ หาเลย หาไว้บ่หา ไหวบ่หา ไหวบ่นอ บ่ไหวก็ลงมาสี่คือเก่านะครับ ถ้าไหวน่าสิ ไปฮอดกลางๆเนินๆ เนินๆกลางๆเนินแบบ บ่ไหวครับสาบลงมาสี่นะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ เกียร์สี่ วิ่งอยู่เกียร์สี่นะครับตอนนี้ ออกขวาเลยเดี๋ยวบอกออกขวา งานสายน้ำมันก็ หน่อยนะครับสิได้วิ่งเดี่ยวนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดคู่กะ ลาจั่งสิได้วิ่งเดี่ยวถ้าเกิดคู่กะบ่ลาก็ วิ่งคู่นะครับ บ่ว่าสิใกล้สิไกลก็วิ่งคู่คือเก่า มันก็ดีอย่างหนึ่ง ตอนเราบ่ได้ขับเราก็ได้พักผ่อนนะครับ ถ้าวิ่งเดี่ยวมันก็สิ ผมว่าเหนื่อยนะวิ่งเดี่ยวเมื่อยนำ เทิงสิไปรอโหลดน้ำมันเทิงสิ โหลดเสร็จ อาบน้ำเราก็ต้องขับเองอีก กว่าสิไปฮอด ไปฮอดก็ลางเทื่อได้ลง เราก็ต้องตีรถกลับอีกเมื่อยนะครับถ้าขับเดี่ยว ถ้าขับคู่ก็ยังมีการสลับเปลี่ยนกันขับเนาะ เป็นจั่งใดน้อเนินสุดท้ายเนี่ย มาลุ้นเนินสุดท้ายนะครับ เขาตะแบก เขาเรียกเขาตะแบกนะ แถวอะไรแถวคัน เขาคันสูงเขาตะแบกใช่ไหม น่าสิบ่มีปัญหาน่าสิผ่าน ก็ ก็มาเบิ่งเขามาลุ้นอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไป ลง เขาวังน้ำเขียวให้เบิ่งนะครับว่าเราสิลงเกียร์หยังนะครับแต่ว่า น่าสิไปฮอดพู้นน่าสิดึกๆแล้วนะครับ น่าสิไปฮอดพู้นดึกๆ ก็คลิปนี้ก็โอเคนะครับผม ผู้ใดขับรถอยู่ก็ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับผมทุกเส้นทางนะครับ ก็ ฝากติดตาม วัยรุ่น B เจ็ด หรือว่าวัยรุ่นไวไฟนะครับ ช่องใหม่นะครับ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปนะครับผมสวัสดีครับ